สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Channel Pokpong Production นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา รีวิว คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เครื่องนี้ คลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไป บางอย่างอาจจะไม่ละเอียดด้วยนะครับ แล้วว่าจะมารีวิว โต๊ะต่างๆนะครับพอดี ย้ายห้องใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับสำหรับสเปคเครื่องนี้นะครับCPU AMD Ryzen 7 นะครับ 2007X นะครับ เป็น 8 Core 16 Thread นะครับ 4.3 กิกนะฮะ กิกะเฮิรตซ์สามารถ boost ขึ้นได้อีกนะครับ สามารถ OC เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 7,590 บาทนะครับ ในราคาปัจจุบันนี้นะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแรม ตัวนี้แรมนะครับเป็น HyperX 8 กิก 2 ตัวเป็น 16 กิกนะครับ ใส่แบบ Dual Channel ก็คือช่องเว้นช่องตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้ วิ่งให้มันวิ่งแบบ Dual Channel นะครับแถวนี้นะครับราคา 2,510 บาทนะครับตัวนี้เป็นบัต2666 สีดำ2แถวนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ นี่นะฮะอันนี้สายไฟบังอยู่ เป็น ASRock B450M STEEL LEGEND นะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซตของมันนะครับ เป็น Steel เป็น B450 นะครับ ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นชิปเซตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่ ใต้นี้ก็จะมีไฟ RGB นะครับนี้ก็จะมีไฟ RGB สวยงามนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นไซส์ MATX นะครับ ก็คือ มันก็จะไม่เต็มนะครับ เคสตัวนี้รองรับ ATX ด้วยนะครับ สำหรับเมนบอร์ดตัวนี้ก็สามารถใส่ M.2 ได้ตรงนี้นะครับ เห็นว่านี่มี M.2 ใส่ได้นะครับ แล้วก็ตัวใส่การ์ดจอก็จะเป็นคล้ายๆสล็อตการ์ดจอก็จะเป็นคล้ายๆน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถใส่ M.2 ได้ 2 ช่องนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ ใส่ได้ 2 ตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น front panel ต่างๆ ที่เสียบกับเคสมี USB Audio ช่อง อะไรฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต SATA มีให้ทั้งหมด 4 พอร์ตนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเมนบอร์ดต่อไปจะเป็น SSD นะครับ เป็นของ HIKVISION นะครับ เป็นรุ่น C100 นะครับ เป็น SSD 2.5 นิ้วนะครับ เป็น 240 กิก ไว้เก็บโปรแกรม เก็บ Windows นะครับตรงนี้ สำหรับราคา SSD ตัวนี้อยู่ประมาณ 990 บาทนะครับตัวนี้ไม่ถึงพันนะฮะ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับนะครับสำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นการ์ดจอนะครับเป็นของ INNO3D นะครับเป็น GTX 1650 Super นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว2พัดลมนี่จะเป็น2พัดลม ที่พัดลมไม่หมุนก็เพราะว่า อุณหภูมิมันยังไม่ถึงนะครับถ้าเล่นเกมหรือว่า ใช้การ์ดจอหนักๆพัดลมก็จะหมุนนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะช่วยในการ น่าจะประหยัดไฟนะครับ ราคาตัวนี้ก็จะประมาณ 5,390 บาทนะครับช่วงนี้ราคาบิตคอยถือว่าพุ่งนะครับแตะหลักล้านนะครับ ก็จะทำให้ช่วงนี้การ์ดจอขาดตลาดอาจจะ ราคาแพงนะครับนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็นช่องต่อไฟเลี้ยงนะครับเป็น4 พินนะครับตัวนี้เป็น ใช้4 พินขนาดก็ถือว่า ไม่ใหญ่นะครับถ้าดูตรงนี้ก็ไม่ใหญ่เลย เท่าฝ่ายาว เลยฝ่ามือไปนิดนึง นะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก สำหรับการ์ดจอตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับในราคานี้นะครับสำหรับตัวต่อไปก็จะเป็น power supply นะครับอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับอยู่ในช่องตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นAeroCool Super 600 วัตต์นะครับ ตอนนี้จะเป็น power supply นะครับในราคาถูกราคาไม่ถึงพันนะครับราคาประมาณ730 กว่าบาทนะครับแล้วแต่ร้านสามารถใช้ได้นะครับสำหรับสเปคนี้ก็ใช้ได้เหลือๆเลยนะครับ ถือว่าเพียงพอว่าสเปคตัวนี้กินไฟไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้า full load ก็จะประมาณ300กว่าวัตต์หรืออาจจะไม่ถึงนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นเขียวๆตรงนั้นนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์นะครับของ Seagate นะครับตัวนี้เป็น1 เทราไบต์นะครับนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเคสนะครับเป็น เคสเป็นตู้สี่เหลี่ยมๆนะครับไม่ใช่ CPU นะครับ CPU จะอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้ heatsink นะครับจะเป็นพัดลมระบายความร้อนตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ CPU นะครับเป็นเคสนะครับสำหรับเคสตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ PLENTY นะครับ รุ่น RO11 KBK นะครับราคาอยู่ประมาณ 1,090 บาทนะครับสำหรับเคสตัวนี้อาจจะมีพัดลมมาให้1ตัวสามารถใส่หม้อน้ำได้ตรงนี้นะครับใส่2ตอนได้ นี่มีพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็ติดตรงนี้ได้อีกเพิ่มอีก ติดตรงนี้ได้เพิ่มอีก1ตัว และด้านหน้าก็ใส่ได้นะครับตรงนี้เลย ใส่ได้3ตัว นะครับ นี่ก็จะสามารถนี้ ก็มีปุ่ม ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดนะครับเป็นที่เปลี่ยนไฟนะครับมี USB มาให้ทั้งหมด 1 2 3 พอร์ตนะครับตรงนี้ ไมค์หูฟัง นะครับตรงนี้ก็ช่องเปลี่ยนไฟ อยู่ตรงหน้าเคสนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู แล้วก็จะกดตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนไฟได้ ตัวนี้ นะครับก็จะประมาณนี้ ปิดก็คือกดค้างนะครับเคสตัวนี้นะครับฝาปิดตรงนี้ก็จะเป็น อะคริลิกใสนะครับก็จะเป็นแผ่นอะคริลิกอย่างนี้นะครับไม่ใช่ tempered glass นะครับนี่ จะเป็นอะคริลิกใส ทึบๆหน่อยจะเป็น มัวๆนะครับ ถ้าปิดก็สามารถ ไฟก็จะสวยขึ้นนะครับสำหรับผมนะผมชอบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ปิดนะครับเพราะว่า เปิดไว้ให้อากาศมัน flow ดีกว่านะครับเพราะว่ามันร้อนนะครับเพราะว่า พัดลมเคสมีแค่ตัวเดียวระบายความร้อนไม่ทันนะครับ อนาคตอาจจะซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู โต๊ะของเรากันนะครับ โต๊ะตัวนี้นะครับเป็น โต๊ะที่สั่งทำขึ้นมาเองนะครับเป็นโต๊ะสูงนะครับสูงประมาณ130 เซนนะครับถ้าจะไม่ผิด นะครับเป็นโต๊ะสูง แล้วก็มีเก้าอี้แบบนี้นะครับทำไมถึงเป็นโต๊ะสูงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ ชอบยืนเล่นนะครับเพราะว่านั่งนานแล้วปวดหลังนะครับโต๊ะก็จะสูง อันนี้โต๊ะสำหรับเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับรกมากด้านล่าง ก็ เป็น ผมติดปลั๊กไว้ตรงนี้นะครับเก็บสายดีแล้วก็ต่อไฟเข้าไปที่ปลั๊กตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ถือ แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะซื้อคอมนะครับหรือว่า อะไรแพงๆเนี่ยแนะนำว่าเป็นปลั๊กดีๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าปลั๊ก ไม่ดีเนี่ยปลั๊กอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะ ช็อตหรืออะไรก็ได้นะครับแนะนำเป็นปลั๊กดีๆดีกว่านะฮะ แล้วก็เป็นที่เป็นไฟด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นไฟ LED RGB นะครับติดอยู่ ด้านหลังนะครับด้านหลังโต๊ะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับถ้ามืดๆ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ เป็นธรรมดาเลยนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็300กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มยางธรรมดานี่ครับ เป็นตัวธรรมดานี่ครับไม่ใช่ mechanical นะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ก็จะเป็นลาย แผนที่โลกนะครับ นี่เป็นแผ่นยาว แล้วก็เมาส์ก็ของนาบูเหมือนกัน นะฮะ ตัวนี้ราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่แพง อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ จอตัวนี้ก็เป็น จอเก่านะครับเอามาใช้ก่อน เดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอเก่านะครับ ก็เป็นของ Samsung ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ใช่ Panel IPS เลย เป็นธรรมดาไม่ได้ธรรมดานะครับ รุ่นนี้ ก็เอามาใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตถ้ามีเงินอาจจะซื้อมา แล้วเอาตัวนี้นะครับเป็นจอหนึ่งตั้งตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ